สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับส่องดาราเดลี่แล้ววันนี้ช่องเรานะคะมีเรื่องสปอยเพียงเธอ only you EP สิบเอ็ด มาค่ะทุกคน ทุกคนคงรอคอยให้ถึงวันศุกร์ ยี่สิบหก นี้เหมือนกันกับเราใช่ไหมล่ะ ใครที่เพิ่งดู EP สิบ จบไปเมื่อคืน หรือว่าถ้าใครยังไม่ดูรีบไปดูหาชมกันนะคะ บอกเลยว่าบูสนั่นเมืองมากแม่ ต่อเนื่องจาก EP สิบ เมื่อคืนนะคะ หลังจากที่ตะวันปกป้องน้องไอร่าจนตะวันได้รับบาดเจ็บที่แขน แต่ตะวันก็คือไม่ยอมไปโรงพยาบาลอะแต่ก็กลับเป็นห่วงน้องไอร่าความปลอดภัยของน้องไอร่ามากที่สุด ถึงแม้ตัวตะวันเองจะเจ็บก็ตาม แต่ตะวันยังไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าฝีมือของเมฆพี่ชายต่างมารดาของตะวันเอง ที่ต้องการบีบบังคับให้พ่อของไอร่านั้นถอนตัวจากงานประมูลในครั้งนี้ จนสำเร็จ เพราะว่าตอนนี้บริษัทของเขากลายเป็นผู้ชนะงานประมูลไปในครั้งนี้ทำให้พ่อของตะวันภูมิใจในตัวเมฆมาก ที่ลูกชายของเขาทำได้อย่างที่เขาต้องการ แต่พ่อของตะวันไม่รู้เลยว่าเมฆใช้วิธีสกปรกกับการประมูลครั้งนี้มา ซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลกระทบกับบริษัทภายภาคหน้าได้ ที่ตะวันพาน้องไอล่ามาอยู่ที่บ้านของตะวันเอง เพราะคิดว่าบ้านของตะวันนี้น่าจะปลอดภัยมากที่สุดกับคนรักของตะวัน ไอล่าดูแลตะวันอย่างดีทั้งป้อนข้าว ป้อนน้ำ และก็ทำแผล แต่ในระหว่างนี้ตะวันก็ยังคิดถึงเรื่องไอล่าโดนทำร้ายไม่ได้ เลยไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆ จึงเรียกลูกน้องมาประชุมมีชัญญาไต้ฝุ่นนานาให้ทั้งสามคนจับตาดูคนในตระกูลโชคประเสริฐทรัพย์ทั้งหมด เพราะตะวันคิดและสงสัยว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับไอล่าเป็นเรื่องของธุรกิจครอบครัวของพ่อตะวันและพ่อของไอล่าที่ต้องแข่งขันกัน นานาได้ยินตะวันพูดแบบนั้นจึงถามออกไปด้วยความสงสัยว่านั่นคือนามสกุลเก่าของบอสนะคะ ตะวันจึงตอบกลับมาว่าใช่ และชัญญาเลยถามตะวันกลับไปอีกว่าถ้าทุกอย่างที่บอสคิดไว้เป็นเรื่องจริงบอสจะทำยังไงดีคะ ตะวันจึงตอบกลับไปว่าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะฉันไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุดเด็ดขาด และก็แน่นอนเมฆได้งานประมูลครั้งนี้ทำให้เมฆได้ความดีความชอบจากพ่อ เมฆดีใจที่ได้เป็นรองประธานบริษัท และคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ต้องการมาตลอดชีวิต และในที่สุดไต้ฝุ่นก็สืบเรื่องจนเจอคนร้ายที่ทำร้ายไอล่าคนรักของบอสแล้ว และก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด พอตะวันรู้ก็สติแตกหวังจะไปเอาคืนให้สาสมกับสิ่งที่ไอล่าโดนกระทำ แต่ตอนนั้นไอล่าเห็นตะวันหยิบปืนขึ้นมาจะไปเอาเรื่องคนร้าย ไอล่าไม่อยากให้ตะวันไปจึงรีบเข้ามาก่อนและห้ามตะวันเอาไว้ ตะวันจึงพูดกับไอล่าไปว่ามันทำร้ายพี่พี่ยอมได้ แต่มันทำร้ายไอล่าคนที่พี่รักมากที่สุดพี่ยอมไม่ได้
พ่อจะให้เมฆขึ้นเป็นรองประธานบริษัทเรา
พ่อพูดจริงเหรอครับ
จับตาดูคนในตระกูลโชคประเสริฐทรัพย์ทุกคน
นามสกุลเดิมของบอสเนี่ยคะ
อันนี้คือรายชื่อคนร้ายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยหลายคนครับ
แล้วถ้าสิ่งที่บอสคิดมันเป็นเรื่องจริง บอสจะทำยังไงคะ
ก็คงต้องตายไปข้างหนึ่ง ร้ายพี่พี่ยอมได้ แต่มันทำร้ายไอล่า คนที่พี่รักที่สุด พี่ยอมไม่ได้
พ่อของไอร่าเห็นตะวันยอมเสียสละชีวิตเพื่อลูกสาว จึงยอมให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่ต้องการ และก็ห่วงความปลอดภัยของไอร่า และก็รู้ดีว่าตะวันจะสามารถปกป้องและดูแลลูกสาวของตัวเองได้เป็นอย่างดี จึงขอให้ตะวันกลับมาดูแลไอร่าแบบเดิม ตะวันดีใจมากที่จะได้ปกป้องคนรักของตะวันอีก โอ้โห อี พี สิบเอ็ด คือตกใจมาก พี่ตะวันจะจัดการครอบครัวตัวเองขนาดต้องตายกันไปข้างหนึ่งเลยอะ ก็นะทำร้ายคนที่พี่ตะวันรักมากที่สุด รักมากกว่าชีวิตตัวเองอีกอะ เตรียมตัวรอได้เลย เตรียมตัวรอตกได้เลย หมายถึงพวกเราอะเตรียมตัวรอฟิน อี พี สิบเอ็ด นี้ได้เลย วันศุกร์ยี่สิบหกกันยายนนี้ ทำไมนานจ้าคุณนะ มีแต่คำว่าอยากดูแล้ว อยากดูแล้ว หลายคนคงรอคอยเหมือนกัน แล้วก็คงอินเหมือนกันไหมคะ ส่องดาราเดลี่วันนี้เตรียมตัวรอฟิน อี พี สิบเอ็ด แล้วนั่งนับวันรอแล้วค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอจบแค่นี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ